สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
เธอเป็นไร
เครื่องนี้เป็น Xiaomi Redmi9 นะคะ
แต่พัดเครื่องนี้เขาเปลี่ยนตัวรับตัว
ซ่อมตัว สัญญาณนะคะ ไม่มีบริการ
ยกก็นี่คือตัวยก
แล้วก็เครื่องนี้บอร์ดงอด้วยนะคะ แล้วก็โดนน้ำมาด้วย เช็คสัมผัสนะคะ
แล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 หน้าจอสัมผัสได้นะ
ใครสุดพูดอะไรบ้างสัญญา
เขาไม่ได้ว่าอะไร
คะ นี่นะคะ
เขาไม่พูดอะไรเข้าไปเลย
เขาบอกว่าโอเคแล้ว
ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ
อันนี้ได้มันไม่เป็น
ต่อไปชาร์จไฟนะคะ
หนูก็เลยบอกว่าลองใช้งานดูอีกที
ชาร์จไฟ
เขาก็เลยแค่นั้นเขาก็ไม่
แต่เขาไป ขอบคุณนะ
ว่าเขาเป็น
ชาร์จไฟเข้านะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.9 ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ ตัวเครื่องนี่ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะขึ้นชาร์จด่วน แล้วก็อันนี้ใส่ซิม True ของทางร้านไป สัญญาณซิมขึ้น 5 ขีดนะคะ แล้วก็ใส่ Wi-Fi ทางร้านไป สัญญาณขึ้น 4 ขีดนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็บลูทูธเพื่อใช้งานได้นะคะ ปุ่มล็อก กดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ ตัวเครื่องสั่น ก็ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ อันนี้สแกนหน้า สแกนหน้าได้นะคะ สแกนนิ้วได้ นี่นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้กล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า กล้องหน้าใช้ได้นะคะ กล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลช แฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง บันทึกเสียงใช้งานได้นะคะ ต่อไป เช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ For English, please press 9. สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายส่ง SMS
ลำโพงบนได้ยินนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะคะ
โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลของ
ลำโพงล่าง
ความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคม
มีถ่ายคลิปอยู่
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม 1506 เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ
ลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างใช้งานได้นะคะ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ใส่ซิมทรูของทางร้านไปสัญญาณ ขึ้นเต็มนะคะ ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ